สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาเยี่ยมชมดูแปลงข้าวโพด ฝักอ่อนครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมนายแสงธรรมคุณพิทักษ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 บ้านหนองใหญ่ตำบลหนองปืออำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ผู้ใหญ่ปลูกข้าวโพดฝักอ่อนปลูกเยอะไหมครับผม
แปลงเนี้ยที่เห็นเนี่ย9 ไร่กับอีก3 งาน ครับ
แล้วแปลงที่เราเพิ่งไปดูมากี่ไร่
8 ไร่
8 ไร่แปลงที่เราไปเด็ดฝักมันเนี่ยนะ
ครับ
อยู่ในช่วงของการเก็บผลผลิต
ครับผม
ผู้ใหญ่ปลูกกี่รุ่นครับผม
ปลูกอยู่ทั้งหมด3 รุ่นในบ้านอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อมี3จุด
ครับ
นะครับก็ถือว่ารุ่นด้านหลังของเรานี่อยู่ในช่วงการเจริญเติบโต
ครับ
นะครับ เมื่อกี้ที่เราไปดูฝักอ่อนๆสวยๆงามๆแบบนี้นะครับแน่นอนครับปีนี้เอาอะไรมาดูแล
ครับ ก็ 4T ไง
แปลงนี้ ฉีดไปกี่ครั้ง
แปลงที่กำลัง เก็บผลผลิตเนี่ย4 ครั้ง แต่แปลงเนี้ย3 ครั้งเนี่ยอีก3
ครับ
วันถอดยอดก็ ฉีด อีก1 ครั้งก็จบสิ้นกระบวนการ
เราก็ไล่เป็น step ไปใช่ไหม
ครับ
เรามาพูดถึงแปลงที่กำลังเก็บก่อน
ครับ
นะครับแปลงที่เรากำลังเก็บผลผลิตเนี่ยนะครับดูแล้วมันดีกว่าทุกปีไหม
ดีกว่าครับ
ดีกว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ผลผลิต มันได้ยันฝัก3อ่ะ เมื่อก่อนไม่ได้ ใช้ 4T อ่ะได้แค่2 ฝัก
ครับ
บางทีฝักที่2ก็อาจจะเป็นคอขวด
คำว่าคอขวดกับคุณภาพผ่านมันต่างกันยังไงเล่าให้เราฟังนิดนึง
คือคอขวดเนี่ยใช้ไม่ได้เป็นไซส์รวม คือได้ไม่กี่บาท เป็นเหมือนของเสียนะแต่ว่า เนี่ยไซส์ดีสวย
แบบนี้
แบบเนี้ยราคาท้องตลาดต้องการไต้หวันต้องการ
หมายความว่า1ต้นประมาณ 2-3 ฝั่งเนี่ยได้เกรดแบบนี้เลย
ครับ
นี่คือความแตกต่าง
ครับ
รุ่นก่อนๆแล้วการเจริญเติบโตความแข็งแรงความเขียวความสวยงามของต้นเป็นไงบ้างครับ
คือ เวลาขึ้นน้ำ เสร็จปั๊บรุ่งขึ้นฉีด 4T นี้มันจะ ยืดตัวเลย เยอะ
ครับผม
ครับ
แล้วต้นทุนของการใช้ปุ๋ยอะไรพวกนี้เราลดลงไหมฮะ
ลดลงเยอะเลย นี่ผมหมดปุ๋ย9 ไร่เนี่ยผมหมดปุ๋ยไป ไม่ถึง5 กระสอบ จะเก็บผลผลิตเนี่ย
แล้วปกติก่อนหน้านั้นใช้มากกว่านี้ไหม
ก็ ไร่ละกระสอบ2 ครั้ง18 กระสอบ
โอ้โหก็ถึงว่าลดต้นทุนไปพอสมควรเลยนะ
ครับ
แล้วความทนทานของศัตรูพืชอะไรเป็นไงบ้าง
ก็ เพิกนอนกระทู้ลายจุดนี้ ไม่มาก้ำไกลเลยครับ
ปีนี้ไม่เห็น รอบนี้ไม่เห็น
ห่างๆ เนี่ยแต่เนี่ยก็แทบจะหาไม่เจอนะเนี่ย
<laughs> ห่างๆนะ
ครับ
ก็ถือว่าได้ความปลอดภัยของศัตรูพืชเข้ามารบกวนด้วย
ครับ
อ้าวนะครับสุดยอดมากเลยเอาสุดท้ายครับนวัตกรรม 4T ที่ถืออยู่นี้
ครับ
นะครับในความรู้สึกของผู้ใหญ่ถูกหรือแพงครับ
ไม่แพงครับ เพราะมันใช้น้อยปริมาณน้อยนะครับเพราะว่า ซองหนึ่งอ่ะใช้800 ลิตร
ก็ถือว่าประหยัดขึ้นเยอะ
ประหยัดครับ
ลดต้นทุนเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ผลผลิตที่เราเห็นเนี่ยก็ได้ด้วยตามเกรดที่เราต้องการ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับข้าวโพดฝักอ่อนให้พวกเราฟังผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ